เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 สำนักข่าวไทยอสมท ขอเสนอรายงานพิเศษ 10 สุขในใจราษฎร์ออกอากาศทุกวันอาทิตย์ วันนี้เสนอตอนซ่อมบ้านสร้างชีวิตสร้างสุขค่ะ
เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป
เจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันรื้อหลังคาหลังกะสีและตัวบ้านบางส่วน ซึ่งอยู่ในสภาพผุพัง เมื่อฝนตกคนในบ้านต้องอยู่อาศัยกันอย่างยากลำบาก บ้านเล็กๆหลังนี้อยู่กันถึง10ชีวิต แม้จะต้องแออัดแต่ก็ต้องทน เพราะความยากจน ทั้งมีภาระหนี้สิน ทำให้ไม่สามารถขยายหรือซ่อมแซมบ้านได้ 2567 ปีมหามงคล บ้านหลังนี้ได้รับเลือกให้เข้าร่วมโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้และบ้านผู้พิการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา มีการปรับปรุงโครงสร้าง ผนัง และหลังคา หลังปรับปรุง บ้านโปร่ง โล่ง ถูกสุขลักษณะ สร้างรอยยิ้มให้คนในบ้าน ภาพปฏิทินที่แขวนหน้าบ้าน เป็นคำอธิบายถึงความจงรักภักดี และความรู้สึกของสมาชิกทุกคนในครอบครัว ที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ดีที่สุด ลุงพานิชผันทอง เล่าให้ฟังถึงความยากลำบากพร้อมเล่าถึงสภาพตัวบ้านก่อนปรับปรุง พร้อมเผยความซาบซึ้งใจกับโอกาสที่ได้รับในครั้งนี้
ก็มันรั่วมากเลยครับมันรั่วอยู่เนี่ยหลังคาทำอะไรกินไม่ได้ครับเวลาฝนตก อยู่กัน10 คนแล้วก็ไม่ไหวบ้านมันหลังคามันรั่ว ครับผมก็เลยขอขอบคุณในหลวง ที่ช่วยเหลือและหน่วยราชการทั้งหลายที่ช่วยซ่อมแซมบ้านให้ครับ
ส่วนที่บ้านของป้าจงดี เจ้าหน้าที่กำลังพาป้าจงดีสำรวจสภาพห้องน้ำใหม่ ทั้งพื้น ผนัง ก๊อกน้ำ อ่างล้างหน้า ฝักบัว และโถส้วมใหม่ ทั้งหมด สมดังที่ป้าวาดหวังไว้ เพราะหลายหน่วยงานร่วมกันทำเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งป้ามั่นใจว่าทุกอย่างต้องออกมาดี
ซ่อมหลังคาแล้วก็ซ่อมห้องน้ำค่ะ
ทำไมถึงให้เขาซ่อมสองอันนี้
เพราะว่า ห้องน้ำก็ชำรุดหลังคาบ้านก็ชำรุด แล้วก็ เปียกแล้วก็ขอบคุณในหลวงที่ช่วยเหลือค่ะ
หน่วยงานต่างๆที่มาช่วยด้วย
จ้ะ
รอยยิ้มของลุงพาณิชย์และป้าจงดีเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นที่นนทบุรีมีบ้านได้รับเลือกร่วมโครงการ 20 หลังโดยกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรหรือกอรมนนนทบุรีเป็นผู้ประสานร่วมกับหลายหน่วยงานเพื่อดำเนินการให้โครงการสำคัญนี้ลุล่วงด้วยดี
ปัจจุบันนะครับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดนนทบุรีครับได้ร่วมบูรณาการกับพม.จังหวัดนนทบุรีครับในการดำเนินการโดยให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ครับดำเนินการจะมีเทศบาลพิมลราชครับแล้วก็อบต.อ้อมเกร็ดนะครับแล้วก็ เทศบาลบางกลางแล้วก็มาร่วมมือกันครับในการดำเนินการต่างๆนะครับโดยให้ทางพิมล ส่วนท้องถิ่นเนี่ยร่วมคัดเลือกบ้านของผู้ยากไร้นะครับบ้านผู้พิการเนี่ยครับอย่างละ10หลังนะครับให้มาร่วมดำเนินการโดยขอความร่วมมือจากหน่วยทหารในเขตพื้นที่ครับได้รับความร่วมมือจากหน่วยทหาร เช่นกรมพลาธิการทหารบกครับ มณฑลทหารบกที่11แล้วก็กรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้ อากาศยานที่1นะครับมาร่วมมือกันทำบูรณาการกันในส่วนของ กิจกรรมในด้านนี้ครับ
หัวใจของการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านทั้งที่นนทบุรีและทุกจังหวัดทั่วประเทศรวม 1,440 หลังในโครงการซ่อมแซมบ้านผู้ยากไร้และบ้านผู้พิการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาจะเน้นพูดคุยและยึดความต้องการของผู้พิการหรือผู้ยากไร้ ที่ได้รับเลือกเข้าร่วมโครงการเป็นหลัก ทั้งนี้เพื่อให้บ้านซึ่งเป็นที่รวมของความสุขกายสุขใจ และมีความถูกอนามัย สนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงคำนึงถึง ความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ